สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THAI LADY and AUSSIE MAN นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการทำงานเนาะจริงๆแล้วก็มีคนถามอยู่ว่า เป็นเมียฝรั่งทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้นะคะ จริงๆเราอยู่เมืองไทยก็ ทำงาน6วันเหมือนกันค่ะเราทำงาน บริษัทดูเมกนมผงดูเมกน่ะคิดว่าเพื่อนๆรู้จัก คือเราทำงานคนแรก เราเป็น PC คนแรกของโคราชของนมบริษัทดูเมกเลยค่ะ แล้วก็ทำมาเป็น10ปี แล้วพอดีถ้าไม่มีปัญหา กับสามีเก่าก็คงจะอยู่ที่นั่นจนกระทั่งทุกวันนี้แหละค่ะ พอดีตอนช่วงที่เราทำงานอยู่ที่ โคราชเราก็ไม่มีเวลาเหมือนกันแล้วเราทำงาน6วันเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆรู้ ทุกคนจะรู้ว่าทำงานห้างมันจะไม่มีเวลาเลย วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มี วันนักขัตฤกษ์จะไม่มีเราจะทำงานตลอดจน ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวแล้วอีกอย่างหนึ่งเราหยุดวันเดียวใช่ไหมหยุดวันเดียวก็คืองานบ้านทุกอย่างซักผ้ารีดผ้า ใครที่มาคุยด้วยกับเราเนี่ยเราจะไม่มีเวลาได้คุยด้วยหรอกพวกเราทำงาน เหนื่อยแล้วลูกยังเล็กอยู่เนาะ ลูกเล็กก็ตื่นเช้ามาก็ต้อง ทำกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียน หลังจากนั้นก็ไปทำงาน อยู่งี้ชีวิตอยู่งี้เราทำอย่างนี้มาเป็น10ปีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่โคราชทุกวันนี้ถ้าเกิดไม่มีปัญหาครอบครัวเราก็คงจะอยู่ที่บริษัทตรงนี้นี่แหละ เพราะว่าเราก็ชอบงานอันนี้ด้วยเนาะ พอเรามาอยู่ที่ ออสเตรเลีย พอดีเราก็โชคดีหน่อยที่ว่าได้งานทำเร็ว มันเป็นโชคของคนและเป็นโอกาสด้วยนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ได้ว่า จะมาโอ้อวดหรือว่าอะไรเนาะเพื่อนๆเราบอกตรงว่าสิ่งไหนที่เราทำสำเร็จทุกคนก็ต้องภาคภูมิใจเนาะเพียงแต่เราจะไม่เล่าให้ฟังว่าเรามีความภาคภูมิใจที่เราทำได้ถึงขนาดนี้ลูกเราตอนนั้นลูกเราก็คนเล็กอายุ9ขวบเนาะ ก็มาเรียนหนังสือที่นี่แล้วลูกคนโตก็อยู่ที่เมืองไทยคนหนึ่ง แล้วก็ต้องเรียนหนังสือตอนนั้นลูกคนโตเรียนมหาลัยใช่ไหม เราก็ต้องทำงานหนักที่จะส่งลูกเรียน พอดีเรามาได้งานด้วยแล้วตอนนี้ลูกเราคนเล็กเนี่ยอายุ9ขวบ ปีแรกนี่เขาจะมีรถบัสมารับที่บ้านไปโรงเรียนพอตอนหลัง ปีที่2นี่เขาก็ ปั่นจักรยานไปเองได้เพราะโรงเรียนไม่ไกล แล้วตอนนี้แฟนเราน่ะก็ทำงานแค่3วัน แกก็มีรถบัส2คันแกก็ ทำมา18 ปีนะแล้วแกทำแก3 วันแล้วก็ให้เพื่อนไม่ใช่ให้ แกมีพนักงานของแก6 คนที่ขับรถให้แก แกทำ3 วันแกเงินแก รายได้ดีมากช่วงนั้นค่ะ แล้วตอนนี้ เราก็ทำงาน6 วัน จริงๆแกก็ไม่ได้บังคับว่าให้เราทำงาน6 วันนะ อันนี้มันแล้วแต่เราอยากจะทำเพราะว่าตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆ เราก็มีภาระเนาะเราก็ต้องส่งลูกเรียนด้วย แล้วอย่างหนึ่งก็ลูกคนเล็กก็อยู่นี่ด้วย การที่เราทำงาน สองคนมันก็ดีอย่างก็คือ มันได้รายได้เพิ่มที่ช่วยเหลือกัน แกป้าใหญ่แกก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยอะไรมากมาย แกก็เป็น ระดับปานกลางเนาะเพียงแกมีบ้านอยู่เพราะว่าตอนที่เรามาอยู่กับแกน่ะ แกก็มีบ้านอยู่แล้ว แกก็บ้านแกก็ไม่ได้ผ่อนไม่ได้อะไรแกซื้อเป็นเงินสดของแก แล้วแก เราก็เลยไม่มีภาระหนักตั้งที่เราจะต้องมาจ่ายค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ มาปรับปรุงใหม่หมดเลยบ้านช่องเราก็ปรับปรุงทำใหม่หมด แล้วทีนี้ได้ซื้อบ้านซื้ออะไรอีกหลังนึงก็เราไม่ได้มาโอ้เพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันเป็นความภูมิใจนะที่เราทำได้ทำงานหนักเป็น10 ปีเนาะ แล้วอย่างเราก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการที่ทำงานอยู่ที่นี่นะมันงานหนัก อย่างงานโรงแรมเนี่ยเราทำคนเดียวนะ3 วันเลยนะไอ้โรงแรมที่ เราทำ2 วันเสาร์อาทิตย์นะเราทำคนเดียวว่า12 ห้อง เราทำคนเดียวเพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าถ้า เพื่อนๆรู้ไหมถ้าใครทำงานโรงแรมจะรู้ว่าการ ทำงานโรงแรมที่หนักมาก แล้วทำคนเดียว12 ห้องเสาร์อาทิตย์นี่แขกเต็มแขกเต็มตลอดเลยเพื่อนๆแล้วเราก็มาทำที่อยู่ที่หน้าบ้านเราอีก วันหนึ่งเนี่ย เราทำคนเดียว อันนี้20 ห้องเพื่อนๆ20 ห้องนี้ ต้อง20 ห้องนี้บางทีเกือบจะเต็มก็มีบางทีเกือบจะเต็มที่เราทำอยู่ที่ หน้าบ้านคนเดียววันหนึ่งเพราะว่าเราอยากได้เงินเยอะ เราอยากได้เงินเยอะเราก็ทำคนเดียว วันเดียวก็เป็น เท่ากับว่าเราทำคนเดียวนะ3 วัน 3 วันโรงแรม12 ห้องกับ20 ห้อง3 วัน อีก3 วันเราทำกับ พนักงาน เราเนาะ แกบอก แกก็ไม่ได้บังคับว่าเธอต้องทำนะต้องทำ แกไม่ได้บังคับเราเราทำเอง เราจะทำกี่วันก็แล้วแต่เธอ แกก็ไม่ได้ว่าแล้วอีกอย่างนึงถ้าเราทำ6 วันยิ่งไม่มีเวลาให้แกใหญ่เลยทีนี้ เพราะว่าส่วนมากเขาเวลาวันหยุดเขาก็อยากไปหาเพื่อนหาอะไรเราก็มีเวลาหรอกใครมาบ้านเราเราก็ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกับเขาหรอกเพราะว่าถ้าเรามีเวลาปุ๊บเราจะนอนไง เราจะนอนพักผ่อน ทีนี้พอเรา นั่นแหละเพื่อนๆทำงานหนักบางทีมันก็ท้อท้อเหมือนกันอยู่นี่นะแต่ถ้าเราก็ต้องมีความอดทน เราก็ต้องมีความอดทน มีความพยายาม เราก็มีเป้าหมายว่าเราจะทำอะไร เคยท้อเคยคิดจะออกหลายครั้งเหมือนกันร้องไห้ก็มีเพื่อน บางทีก็ร้องไห้นะเหนื่อยมา เหนื่อยมาก็คิดถึงบ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บบางทีเราคิดอ่ะ เราทำงานหนักขนาดนี้ ถ้าเราอยู่บ้านเรานะ เราไม่มีกับข้าวจะกินเนี่ยเหนื่อยมาก็ต้องกลับทำกับข้าวบางทีป้าใหญ่แกทำงานใช่ไหมเราก็คิดในใจว่าโอ้อยากกลับบ้านเถอะเนาะเบื่อเถอะเนาะเบื่อที่ว่าเวลาเราหิวอะไร เราก็เลิกจากทำงานมานี่แล้วก็ เราไม่อยากทำกับข้าวนี่ก็เดินไปซื้อได้อะไรได้เงี้ยมันตามถนนหนทางไม่มีขายเยอะแยะไปหมด แล้วมันก็ถูกด้วย อยู่นี่เพื่อนๆถ้าเราจะมาซื้ออย่างเดียวมันไม่ไหวนะพี่เพื่อนๆเพราะว่าเราก็ซื้อเป็นบางครั้งบางคราวเนาะจะไปซื้อตลอดมันก็ไม่เหมือนบ้านเราแล้วมันก็แพง นั่นแหละ เราเหนื่อยมาเราก็โมโหตัวเองนะบางทีเราก็โมโหนะว่าอยากกลับบ้านเกินอะไรประมาณนี้นะกับข้าวมันก็สะดวกสบายเหนื่อยมาเราก็ไม่ต้องมา มัวแต่ทำกับข้าว นั่นแหละเห็นเพื่อนๆเห็นไหมเวลาเราทำกับข้าวทำเยอะแช่ตู้เย็นไว้เพราะเราเหนื่อยจากงานไงบางทีพ่อใหญ่เนี่ยแกทำกับข้าวแกทำได้ แกจะช่วยทำแต่เราไม่ชอบกินอาหารฝรั่งเราไม่ชอบกินนานๆเราจะกินทีนึงถ้ากินอาหารฝรั่งเนี่ยไม่ยากเลยแกทำให้กินตลอด แต่เรากินอาหารไทยเราชอบอาหารไทยพวกอาหารบ้านเรายังไงก็ขาดไม่ได้เราก็ชอบอยู่ที่อาหารบ้านเรานั่นแหละ 2522 เนี่ย เราก็จะเลิกทำเลย ตอนนี้เลิกทำเด็ดขาด เพราะว่าพ่อใหญ่แกก็จะ retire เราก็จะ retire ทีนี้เราก็จะไปท่องเที่ยวแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีรถบัสอยู่ทีนี้เป็นแกก็จะทำรถบัสเป็นรถบ้าน แล้วเราก็จะขับไปเรื่อยๆในออสเตรเลียไปเที่ยว ทุกที่มันถึงเวลาพักผ่อนแล้วเพื่อนๆอย่างลูกเราก็เล็กก็ทำงานแล้วเราก็ไม่เป็นห่วงอะไรมากมาย คือมันเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วเนาะเพื่อนๆเราก็อยากมันอยากปัญหาเรื่องฝ่าเท้ามาเพราะเราทำงานเยอะทำงานจนแบบบางทีอยู่ปวดฝ่าเท้าตลอดเลยตอนนี้ก็จะพยายามอดทนเอาประมาณอีกปีกว่าๆแล้วก็จะว่าจะไม่ทำแล้วเลิกทำแล้ว ตอนนี้ก็เลยทำแค่2วัน ขอแค่ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าตอนช่วงปีกว่าๆนี้อย่างน้อยเราก็ได้เงินเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ยังดีทำเยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าปวดฝ่าเท้าเป็นรองช้ำเพื่อนๆทรมานมากนะใครเป็นรองช้ำจะรู้เลยว่ามันปวดขนาดไหน นั่นแหละผลจากการที่เราทำงานมากเกินไปเพื่อนๆคือเดินตลอดอยู่นี่ทำงานเดิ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 นตลอดเดิน เหนื่อย เพราะว่าต้องทำเวลาเข้าออกนี่ก็ต้องเขาก็ให้30 นาทีอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้นะเพื่อนๆเราจะมาช้าไม่ได้ ถ้า30 นาทีไม่ได้ มันก็มีปัญหาบางทีเราทำงานช้าทำงานเร็วมันก็มีปัญหาลืมนู่นลืมนี่ บางทีเหนื่อยเครียดเครียดเก็บกดนะเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านเครียดกับงาน อยากจะออกวันนี้พรุ่งนี้ แต่คิดไปคิดมาแล้วก็ ถ้าเราออกจากนี้เราจะไม่ได้งานอีกเลย เพราะว่างานไม่ได้หาง่ายๆสำหรับวันนี้ก็เพียงแต่มาเล่าเล่ากลับไปกลับมาเนาะเพื่อนๆเนาะ ตนๆฟังเอาก็แล้วกัน <laughs> ก็ ถ้าเพื่อนๆไหนเข้ามาชมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย